ๆนะคะ ในการปลูกอินทผลัมติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็โทรมาติดต่อได้ที่ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งหกสอง เก้าแปดเก้าสี่ นะคะ
ค่ะ
ขอ ขอให้โทรมาก่อนนะคะ แล้วก็นัดมา มาเที่ยวมาเยี่ยมชมสวนได้ค่ะ
ค่ะเน้นย้ำเบอร์โทรอีกทีค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งหกสอง เก้าแปดเก้าสี่ ค่ะ
ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหกสองเก้าแปดเก้าสี่ นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อกันได้เลยนะคะ มี Facebook ด้วยไหมคะ
มีด้วยค่ะ ตาตุ๊กตานะคะ
ค่ะ Facebook ตาตุ๊กตานะคะ สวนชาละวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ท่านเกษตรอำเภอค่ะ ได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนิดนึงค่ะ ถึงประโยชน์หรือว่าเรื่องของการขอขอใบรับรอง จี เอ พี เพราะว่ามีส่วนสำคัญ กับพี่น้องเกษตรกรมากเลยค่ะ ให้ฝากนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของเรื่องการขอรับรองมาตรฐาน จี เอ พี นะคะก็โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในส่วนของไม้ผลเนี่ยก็ถ้าเป็นไม้ผลที่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะอย่างอินทผลัมหรือว่าถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นพวกส้มโอหรือมะม่วงนะคะก็มีความจำเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกแล้วก็การจำหน่ายนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยในส่วนของการส่งออกไปประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็จะดูในส่วนของมาตรฐานที่รับรองนะคะว่าผ่านไหมนะคะก็ถ้าเกษตรกรนะคะที่มีการเพาะปลูกเรื่องของไม้ผลแล้วก็มีความสนใจที่จะขอใบรับรองเรื่อง จี เอ พี นะคะก็สามารถติดต่อผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองได้นะคะหรือว่าไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรจังหวัดได้ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ แขกรับเชิญของเราทุกท่านมากเลยนะคะ ที่พามาร่วมนะคะ ชมวันนี้ที่สวนชาละวันนะคะสวนอินทผลัมจริงๆก็ปลูกหลายชนิดนะคะ พี่แก้วตาคะในนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสวนแบบผสมผสานนะคะ แต่ว่าวันนี้เนื่องจากสภาพอากาศเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเราได้พูดคุยกันอีกนะคะ เดี๋ยวยังไงคุณผู้ชมสามารถติดตามนะคะ ผลงานหรือว่าเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ของสวนชาละวันได้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการทำสกู๊ปด้วยนะคะ ยังไงรอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชมรายการนะคะ แล้วก็ร่วมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ วันนี้ทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะนำโดยคุณอัชนัทปรารถนารักษ์ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ ดิฉันนิสหน่อยวิจิตราจันเข็มนะคะ พร้อมทีมงานทุกคนรวมถึงแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะออขอบคุณนะคะ คุณแก้วตาอินหันค่ะ เจ้าของสวนชาละวันนะคะ พี่แก้วตาของเรานี้เองนะคะ แล้วก็ท่านเกษตรอำเภอเมืองพิจิตรนะคะ คุณวีรนุชครุฑอินนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณคุณมาริสาจันสนิทด้วยนะคะ เกษตรตำบลดงกลางค่ะ วันนี้จากลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันจันทร์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมมากเลยนะคะ แล้วก็จากลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ